เกาะนางยวน งดงามทะเลแหวกในตำนานแห่งอ่าวไทย ชวนเที่ยวเกาะนางยวน อีกหนึ่งเกาะงามแห่งอ่าวไทย ซึ่งมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นคือทะเลแหวกอันงดงาม และเคยได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบเกาะที่สวยที่สุดในโลกด้วยค่ะ เกาะนางยวนตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะนางยวนตั้งอยู่ห่างจากเกาะเต่าประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ทั้งสองเกาะถือเป็นสวรรค์ทางทะเลแห่งอ่าวไทย และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชื่อมโยงชื่อดัง เกาะเต่า เกาะนางยวน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลก ติดอันดับเกาะยอดนิยมทั้งในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ รวมถึงเคยได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบเกาะที่สวยที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ สำหรับที่มาของชื่อเกาะนางยวน เดิมมีตำนานเล่าขานว่าครั้งหนึ่งเคยมีหญิงสาวชาวยวนล่องเรือผ่านมาแล้วถูกลมพายุพัดให้มาติดอยู่บนเกาะแห่งนี้ ผู้คนในอดีตจึงเรียกขานเกาะแห่งนี้ว่าเกาะนางยวน ก่อนที่นายสุนทรจันทรัมพรผู้เข้ามาครอบครองดูแลเกาะแห่งนี้ได้เปลี่ยนใหม่เป็นเกาะนางยวนที่สะกดด้วยยอยักษ์ซึ่งสื่อถึงเกาะที่มีความงามเย้ายวนนั่นเองค่ะ เกาะนางยวนประกอบด้วยเกาะเล็กๆสามเกาะมีแนวสันทรายเชื่อมต่อกันในลักษณะของทะเลแหวกที่สามารถเดินเท้าถึงกันได้ เกิดเป็นทะเลสามชายหาดอันงดงาม บนเกาะนางยวนมีแนวหาดทรายหรือทะเลแหวกสีขาวสะอาดตาน่าเดิน มีน้ำทะเลสวยใสชวนแหวกว่าย นอกจากนี้ที่นี่ยังมีโลกใต้ทะเลที่สวยงาม ทำให้มีนักท่องเที่ยวนิยมมาทำกิจกรรมดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกชมปะการัง ปลาสวยงามและโลกใต้ท้องทะเลที่สวยงามในบริเวณเกาะแห่งนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ ปัจจุบันเกาะนางยวนเป็นสมบัติของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ซึ่งถูกเช่าและดำเนินการต่อโดยรีสอร์ทแห่งหนึ่ง นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักที่รีสอร์ทบนเกาะแห่งนี้จึงต้องเสียค่าธรรมเนียมขึ้นเกาะ โดยเกาะจะเปิดให้ขึ้นในช่วงเวลา เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ เมื่อนั่งเรือมาถึงที่เกาะนางยวน จะมีทางเดินสะพานไม้สร้างทอดกลมกลืนไปกับธรรมชาติ เพื่อนำสู่รีสอร์ทส่วนตัว และสิ่งน่าสนใจต่างๆบนเกาะ นำโดยจุดชมวิวเกาะนางยวนที่ถือเป็นไฮไลท์ของเกาะแห่งนี้ ซึ่งเราต้องเดินเท้าผ่านป่าละเมาะสู่จุดชมวิวที่ตั้งอยู่บนเนินก้อนหินใหญ่ค่ะ บนจุดชมวิวเกาะนางยวนเมื่อมองลงมาจะเห็นแนวสันทรายหรือทะเลแหวกสามสายทอดตัวเชื่อมเกาะเล็กๆทั้งสามของเกาะนางยวน ท่ามกลางน้ำทะเลสีเขียวอ่อนของทะเลน้ำตื้นที่ค่อยๆไล่โทนสู่สีน้ำเงินเข้มของทะเลน้ำลึกอันเวิ้งว้างกว้างไกลค่ะ สำหรับทะเลแหวกเกาะนางยวนนั้นหลายๆคนยกให้เป็นทะเลแหวกในตำนาน เพราะเป็นแนวสันทรายที่สวยงามโดดเด่น จนกลายเป็นภาพจำและเอกลักษณ์ของเกาะเต่าเกาะนางยวน ที่หากใครมาเที่ยวสองเกาะแห่งนี้ แล้วไม่ได้ขึ้นไปถ่ายรูปชมวิวทะเลแหวกเกาะนางยวนนั้นก็เหมือนกับว่าทริปนี้ยังมาไม่ถึงเกาะเต่าเกาะนางยวนนั่นเองค่ะ